กายภาพ กำลังได้รับการยกระดับครั้งใหญ่ เพื่อให้สอดคล้องกับมิติที่สูงขึ้นของจิตสำนึก คริสตัลไลน์ของโลก Ascension lightworker แด่เหล่า lightworker แห่งการเสด็จขึ้นสู่แสงสว่าง ในขณะนี้ ร่างกายทางกายภาพกำลังได้รับการยกระดับครั้งใหญ่ เพื่อให้สอดคล้องกับมิติที่สูงขึ้นของจิตสำนึกคริสตัลไลน์ของโลก กระบวนการนี้อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายชั่วคราว ดังนั้น จึงควรดูแลตัวเองอย่างลึกซึ้ง คุณอาจพบกับ การชำระล้างครั้งสำคัญในอีกไม่กี่วันและสัปดาห์ข้างหน้า ขณะที่วิญญาณของคุณกำลังทำความสะอาดบ้าน สะพานพลังงานที่หลอมรวมกัน สะพานพลังงานที่หลอมรวมกันได้สร้างพลังงานที่เข้มข้นและหนักหน่วง ซึ่งต้องการการบูรณาการ การล่มสลายของเส้นเวลาโลกเก่า และการยึดเหนี่ยวของเส้นเวลาใหม่ อาจนำมาซึ่งสถานการณ์ที่ท้าทายในระดับร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และจิตวิญญาณ นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการยึดเหนี่ยวความถี่ ห้าดี ที่เข้ามา และปลดปล่อยพลังงานที่อิงกับความกลัวและความเชื่อที่จำกัดของมิติที่สาม การชำระล้างจักระ โซลาร์เพล็กซัส ขณะนี้มีการชำระล้างจักระโซลาร์เพล็กซัสจุดรวมพลังงาน อย่างลึกซึ้ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรักตนเอง ความภาคภูมิใจในตนเอง ความมั่นใจในตนเอง ความเชื่อในตนเอง และวินัยในตนเอง พลังงานเหล่านี้ ช่วยในการเอาชนะความกลัวที่ฝังลึก การตัดสินใจอย่างมีสติ การมีอยู่ การลงมือปฏิบัติอย่างมีแรงบันดาลใจ และการซื่อสัตย์ต่อตนเอง การชำระล้างบาดแผลจากบรรพบุรุษ ผู้ที่กำลังเสด็จขึ้นสู่แสงสว่าง ยังคงชำระล้างบาดแผลจากรุ่นสู่รุ่นและบรรพบุรุษ ทั้งในระดับบุคคลและระดับมวลรวม บาดแผลนี้ถูกเก็บไว้ใน ดี เอ็น เอ และโครงสร้างเซลล์ เมื่อ ดี เอ็น เอ เปิดใช้งานและขยายตัว มันจะส่งผลต่อระดับพลังงานของตัวเอง การปลดปล่อยสารพิษตกค้างจากความทรงจำของเซลล์ สนับสนุนกระบวนการล้างพิษนี้ พลังงานทางโหราศาสตร์ที่รุนแรง พลังงานทางโหราศาสตร์ในขณะนี้ได้สร้างพลังงานที่เข้มข้นและหนักหน่วง ขณะที่เส้นเวลาโลกเก่ากำลังล่มสลายอย่างต่อเนื่อง และเส้นเวลาใหม่กำลังถูกยึดเหนี่ยว อาจมีสถานการณ์ที่ท้าทายบางอย่างทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจและจิตวิญญาณ อาจเกิดขึ้นในหลายๆทางที่ไม่คาดคิด นี่คือการยึดเหนี่ยวความถี่ของมิติที่ห้าที่เข้ามา และยังคงสลัดชั้นลึกของพลังงานที่อิงกับความกลัว และความเชื่อหลักที่จำกัด ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเส้นเวลาสูงสุด และความจริงของจิตวิญญาณ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว บนเส้นทางแห่งการเสด็จขึ้นสู่แสงสว่าง คุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยวในบางครั้ง แต่ความจริงแล้ว คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณเป็นที่รักอย่างศักดิ์สิทธิ์ ได้รับการสนับสนุน และได้รับการปกป้องมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ตอนนี้ ความสนใจมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มขึ้นของเหตุการณ์ Synchronicity ที่เข้ามาสู่ความเป็นจริงของโลกใหม่ พวกมันมีข้อความเชิงสัญลักษณ์และมีความหมาย ความอดทนและความไว้วางใจ ดวงวิญญาณที่กำลังเสด็จขึ้นสู่แสงสว่างที่สอดคล้องกัน หากคุณรู้สึกโดดเดี่ยวหรือกำลังผ่านช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญ ให้มีความอดทนเนื่องจากคำตอบสำหรับคำถามของคุณ จะมาถึงในอีก สามวันถึงสามสัปดาห์ ความไว้วางใจและความอดทน เป็นคุณลักษณะที่สำคัญที่จะรวบรวมและเสริมสร้างความเข้มแข็งในช่วงเวลานี้ หากคุณรู้สึกไม่สบายหรือเหนื่อยล้า ให้ถือโอกาสนี้พักผ่อนและฟื้นฟูร่างกาย ร่างกายของคุณ กำลังสื่อสารกับคุณอยู่เสมอ การเผชิญหน้าใหม่และคนรู้จักเก่า การเผชิญหน้าใหม่และคนรู้จักเก่าอาจปรากฏขึ้นบนฟ้า พลังงานของเดือนพฤศจิกายน ด้วยการสั่นสะเทือนของเลข สิบเอ็ด นำมาซึ่งบทเรียนสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาที่สูงขึ้น บนเส้นทางแห่งการเสด็จขึ้นสู่แสงสว่าง ทุกสิ่งเป็นไปได้ขณะที่คุณเปลี่ยนผ่าน คุณจะไว้วางใจการเปลี่ยนแปลงข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาติและค่อยเป็นค่อยไป หลีกเลี่ยงความกลัวภายใน เชื่อมั่นว่าสิ่งต่างๆกำลังพลิกผัน พลังงานใหม่ในช่วงพระจันทร์ใหม่ ดวงวิญญาณที่กำลังเสด็จขึ้นสู่แสงสว่างหากคุณรู้สึกถูกทดสอบในช่วงการเปลี่ยนแปลงนี้จงรู้ว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ จะผ่านพ้นไปในไม่ช้า ในช่วงพระจันทร์ใหม่ครั้งต่อไป ผู้เสด็จขึ้นสู่แสงสว่างจำนวนมากจะได้สัมผัสกับ พลังงานใหม่ที่พุ่งพล่านและคุณค่าในตนเองที่เพิ่มขึ้น รวมถึงความมั่นใจภายใน การตัดสินใจและการปลดปล่อย ขณะที่คุณเสด็จขึ้นสู่ดินแดนแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้น คุณจะรู้เสมอว่าควรตัดสินใจอย่างไรและต้องปลดปล่อยอะไร นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทาง และการเปลี่ยนแปลงระหว่างช่วงต่างๆของชีวิต บางครั้งอาจรู้สึกยากลำบากและอึดอัด แสวงหาความจริงและความถูกต้อง ผู้ที่กำลังเสด็จขึ้นสู่แสงสว่างกำลังแสวงหาความจริงความซื่อสัตย์และความถูกต้องมากขึ้น ขณะที่พวกเขาเสด็จขึ้น หลีกเลี่ยงวัตถุนิยมอัตตาความตื้นเขิน และความไร้ความหมายในชีวิต ไม่ยึดติดกับสิ่งของหรือผู้คน ด้วยเหตุผลของความผูกพันและความกลัว เพราะสิ่งนี้ทุกอย่างจะสอดคล้องกับสิ่งที่กำหนดไว้สำหรับคุณอย่างเป็นธรรมชาติและสั่นสะเทือน สิ่งนี้เป็นไปตามกฎแห่งจักรวาลตามธรรมชาติของความแน่นอน มุ่งเน้นไปที่งานภายใน ดึงพลังงานของคุณเข้ามาข้างในและปล่อยวางสิ่งที่ผิวเผินและไม่จำเป็น มุ่งเน้นไปที่งานภายใน โดยมีสติอยู่กับปัจจุบันหลีกเลี่ยงการหมกมุ่นอยู่กับประสบการณ์ในอดีตหรือคาดการณ์ไปในอนาคต ทีมแสงสว่างแห่งการเสด็จขึ้นกำลังรวมกลุ่มจัดศูนย์กลางการรับรู้บูรณาการจัดตำแหน่งความตั้งใจที่มุ่งเน้น สองความเป็นจริงที่ทับซ้อนกัน ดวงวิญญาณที่กำลังเสด็จขึ้นสู่แสงสว่างบนโลกในขณะนี้เข้าใจถึงการมีอยู่ ของสองความเป็นจริงและเส้นเวลาที่ทับซ้อนกัน แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับความกลัว พวกเขาเลือกที่จะไว้วางใจโดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ ความถี่คือพลังของคุณ ในโลกใหม่ความถี่คือพลังของคุณ มันคือพลังงานที่คุณรวบรวม พลังงานที่คุณแผ่รังสี และพลังงานที่สร้างโลกของคุณ การคุ้มครองจากสวรรค์และจุดมุ่งหมาย บุคคลที่กำลังเสด็จขึ้นมีความตระหนักในความคุ้มครองจากสวรรค์ของพวกเขา และตระหนักถึงจุดมุ่งหมายของพวกเขา เพื่อค่อยๆรวบรวมสองความเป็นจริงเข้ากับจิตสำนึกของดาวเคราะห์ที่สูงขึ้น ส่งต่อความจริง แสงสว่าง ความรัก ดวงวิญญาณที่กำลังเสด็จขึ้นสู่แสงสว่างบนโลกใบนี้ ส่งต่อความจริง แสงสว่าง และรวบรวมความรักของผู้สร้าง ด้วยความรู้ที่ว่าไม่มีสิ่งใดสามารถ หรือจะขัดขวางสิ่งที่ถูกกำหนดไว้สำหรับพวกเขาจากสวรรค์ได้ ด้วยความรักและการอุทิศตนในการรับใช้การเสด็จขึ้นสู่แสงสว่าง บทนี้ได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลกและผู้คนในช่วงเวลาแห่งการเสด็จขึ้นสู่มิติที่ห้า ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณกำลังถูกชำระล้างและยกระดับ มีการปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ บาดแผลในอดีตและความเชื่อที่จำกัด เพื่อเปิดรับความถี่ใหม่ เส้นเวลาใหม่ และความเป็นจริงใหม่ แม้จะมีความท้าทายเกิดขึ้น แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ในพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และในความรักที่ยิ่งใหญ่จากจักรวาล ความรักคือพลังแห่งการเยียวยา ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ หรือหากใครสนใจที่จะสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นรักและแสงสว่าง สามารถส่งผ่านบัญชี หรือสนับสนุนหนังสืออีบุ๊กที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจ เจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ